ครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้นครับ
สวัสดีครับพี่อีทครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ลำลูกกาคลอง5นะครับมาหาน้องต้นนะฮะมาชมรถสวยๆนะครับที่น้องต้นนะฮะเป็นผู้ทำเองลงมือทำเองนะฮะทุกขั้นตอนเลยนะครับนะหลังจากที่ได้รถมาเนี่ยน้องต้นก็ลงมือทำแล้วก็การแบ่งสเปซเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแล้วก็ภายในรถเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ่อ่าแล้วก็กว้างขวางมากนะฮะสำหรับสายที่แบบว่าชอบอะไรที่มันกว้างๆที่มันเรียบๆนะฮะไม่รกรุงรังคันนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะขอบอกเลยว่าคันนี้ครับลงตัวที่สุดละก็วันนี้น้องต้นฮะพี่สอบถามนิดนึงนะครับความเป็นมาหรือว่าแนวคิดที่น้องต้นนำมาใช้กับรถคันนี้ วันที่ได้รถมาแล้วเราแนวคิดมาจากไหนฮะที่เราจะทำตรงนี้ครับ
คือเริ่มต้นก่อนนะครับ คือผมเป็นสายแคมปิ้งอะครับก็คือทุกวันก็ใช้เป็นรถเก๋งอะนะครับ
อ่า อืม ครับ
แล้วก็ใช้วิธีกางเต็นท์
อืม
ตามอุทยานอะไรเงี้ยครับแต่พอด้วยช่วงชีวิตนะครับ
ครับครับ
มีลูกน้อยขึ้นมา
อือฮึ
มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์แล้ว
อือฮึ
คือเราก็เลยแบบอยากได้รถครอบครัวสักคันหนึ่ง
อือฮึ
ก็เริ่มหาดู YouTube ดูของต่างชาติ
อือฮึ อือฮึ
ดูของช่องพี่อีทเอง
อ่า
นะครับก็เลยได้แนวคิดมาว่าอ่ะได้รถตู้
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยไปได้ Toyota Hiace ตาหืวานครับ
อ มครับ
ก็คือช่วงนั้นได้มาจังหวะราคากำลังดีด้วยพี่
อืม อืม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 แล้วได้มาราคาเท่าไหร่
ได้มา 60,000 ครับ
โอ้ถูกมากคุณผู้ชมฮะ ถูกมาก60,000 อ่ะแล้วไงต่อ
ครับ พอได้มาละ
ครับ
อย่างแรกก็คือ ไปมันเป็นรถมีเบาะนะพี่นะก็ถอดเบาะออกหมดเลย
มีเบาะ ตอนนั้นยังเป็นป้ายฟ้าอยู่ปะ
ยังเป็นป้ายฟ้าครับเป็นป้ายฟ้าเป็น
อ๋อยังเป็นป้ายฟ้าอยู่ครับ
รถมีเบาะ
เออเออรถ
ก็ถอดเบาะออก
ครับ
แล้วก็ไปกับแฟนไปกัน 2 คนคือไปแบบรถโล่งๆอะพี่
อืมอืม ครับ
ไปนอนแบบ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยพาแฟนไปไหน
ไปสระบุรีครับไปภูกำยาวสระบุรี
โอ้โห โอ้ภูกำยาวเลยนะฮะอือฮะ
ใช่ ก็ไปปูเสื่อนอนในรถตู้
ครับ ครับ
คือวันแรกแฟนก็บ่นอยู่แล้วพี่ คือแบบมันไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะพี่เนอะ
<laughs> เออเออใช่ทุกคนจะบ่นเหมือนกันนะ
ใช่ คือผมไปเพื่อแบบให้รู้ว่าความต้องการของตัวเราเองครอบครัวเราต้องการอะไร
ครับ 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 อือฮึ
ก็เลยกลับมาว่าแฟนพูดเลยอย่างแรกว่าต้องมีที่นอนแล้วล่ะ
เออเออ
คือ
<laughs> เขาสมควรที่จะพูดนะนั่นนะเพราะว่า
<laughs>
หลายๆคนนะที่พาแฟนไปลักษณะแบบนี้ครั้งแรกนะครับแล้วคุณผู้ชมต้องวัดใจกันเลยนะฮะถ้าเกิดเขาบอกไม่อยากจะแคมปิ้งกับเราก็วันนี้แหละฮะวัดใจกันนะครับเนาะแต่คราวนี้ประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่ ใช่ครับพอได้โจทย์มาแล้วว่าอ่ะต้องมีที่นอน
ครับ ครับ
ก็กลับมาอย่างแรกที่เริ่มทำเลยก็
อือฮึ
เป็นตัวเตียงขึ้นมาก่อน
เออ
นะครับก็คือต่อเตียงขึ้นมาให้แฟนลองนอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วคือพอนอนเสร็จแล้วหลังคาด้วยตัวตาหวานนะครับ
อืม อ่าฝ้า
หลังคามันเตี้ย
อ่าอ่า
เพดานมันเลยทำให้แบบอากาศบ้านเรามันร้อน
ใช่ครับ
ครับก็เลยตีฉนวนเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นไม้ฝ้า
ใช่ครับ อือฮึ อืมใช้เราใช้ไม้อะไรทำอ่ะต้น
ไม้ เป็นไม้สนฟินแลนด์ครับพี่
อ๋อไม้สนฟินแลนด์อืมสวยมาก
ใช่แล้วก็เซาะร่องเพื่อให้ตัวร่องมันเข้าร่องกันพอดีก็เหมือนหลบร่องไปด้วย
อือฮึ อืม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  สวยงามมากๆลงตัวมากๆเลยนะครับว่าก็เรียกว่างานไม้ของต้นเนี่ยฝีมือมากๆนะครับพี่ไม่นึกถึงไม่นึกเลยว่าต้นจะมีฝีมือได้ขนาดนี้
ขอบคุณครับพี่ ครับ
นะครับอ่ะ
นะพอ
แล้วยังไงต่อฮะจากนั้น
ไปอ่ะคราวนี้ก็ไปรอบที่สองพี่
อ่ะฮะ
ไปรอบที่สองด้วยเนื่องจากลูกผมยังเล็กวัยเรียนรู้ด้วยแหละครับก็
อ่าอ่า ครับครับครับ
ชอบติดการ์ตูนดู
ครับ
YouTube นิดหน่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็โจทย์ต่อมาก็ต้องมีตู้ทีวีละ
อืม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 
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีกิจกรรมนอกเหนือเพื่อจูงใจให้เด็กอยู่กับเราด้วยมากขึ้นกิจกรรมมากขึ้น
อืม อืม อื มนะเฮ้ยพี่แอบเห็น
ครับ
มันมีที่เล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยเราเป็นสายเกมด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ตอบโจทย์พ่อครับตอบโจทย์พ่อคือผมเป็นคนชอบเล่นเกม
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อ
ก็ติดฟีฟ่าพรีเมียร์อะไรเงี้ยครับก็คือเล่น
อืม ก็ในรถนี่สามารถเล่นเกมได้เลยก็ต่อเข้าตู้ใหญ่อะต่อทีวีนี่ได้เลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ใช่ ถูกต้องครับก็เป็นเอา Play 4มาลงครับก็เล่นเกมได้เล่นกับแฟนเกมเต้นอะไรเล่นได้หมด
อืม นะฮะ อืมอืมเก่งเก่งเก่งเอาละนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่อยากจะเห็นภายในนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยที่บอกว่ามันลงตัวเนี่ย
ครับ
ต้นพาพี่ดูได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
อ่ะไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า
ได้ครับผม
อ่ะเชิญ
คืออย่างแรกครับผม
ครับ
อันเนี้ยตัวที่นอนก่อนอย่างที่บอกว่าเริ่มจากที่นอนอย่างแรก
ครับ ครับ อืม
ครับ
ที่นอนหนากี่นิ้วฮะเนี่ยต้น
ที่นอนนี่น่าจะประมาณ3 นิ้วครับพี่
โอ้โห
เป็นโฟมอัด
แต่มันแข็งมากเลยนะพี่โอ้โหดูนอนสบายมากๆเลย
ใช่ ใช่คือวันนี้รู้จักกับโรงงานด้วยก็คือให้เขาอัดแน่นเลย
อ๋อ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
เพราะว่าถ้าบางที่อัดมันก็จะยุบยุบตามตัวเนอะ
เปิดผ้าให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับแต่ผมอัดเป็นเย็บตัวนี้มา
เปิดผ้า โอ้เป็นหนังนี่หว่าเนี่ย
ใช่ครับเย็บเป็นหนังมาด้วย
แล้วใส่ซิปให้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้คุณพระ
<laughs> พอเวลาสมมุติว่าอ่ะลูกผมนะบางทีน้ำกินอะไรหกอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติก็มันก็ยังเปลี่ยนผ้าเช็ดได้
อืม อืมอืม ครับครับ เออเนี่ยทำความสะอาดง่ายมันเป็นหนัง PVC นะ
ใช่ใช่ครับ
เออเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากเลยนะฮะแล้วก็เลือกสีโทนสีได้สวยมากเลยนะฮะเป็น
ครับ ใช่
โทนสีเข้ากับไม้ด้วยนะฮะเป็นสีน้ำตาลอืมสวยงามสวยงาม
ใช่ จะเน้นคุมโทนเป็นน้ำตาลครีมนะครับพี่
เออสวยงามมากอะนะฮะ
ครับ
โอเคเอ้ยพี่แอบเห็นหมอน มันคืออะไรฮะเนี่ย
เป็นหมอนเป่าลมครับพี่ก็เป็น้
โอ
ใช่จาก ของร้านบ้านเราเนี่ยครับเคชัว
อือฮะ อ๋อฮะ
มันก็เวลาสมมุติว่าเกิดเราไม่ได้ใช้มันก็พับเหลืออันเล็ก
อ๋อ
ไม่
นอนสบายไหมอย่างนี้นอนสบายไหมโอ
สบายพี่สบายส้บายอยู่
เนี่ย
ครับ
พับเหลือแค่นี้เลย
ใช่
อุ้ยสุดยอดมากเลยนะฮะ
เวลาจะใช้ก็เป่าเข้าไปครับมันก็จะได้ประมาณนี้
อืม อ๋อเออเยี่ยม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 
ครับ
นะฮะอ่ะไปต่อเลยฮะ
ครับอย่างสองก็นี่ครับเป็นตัวเคาน์เตอร์
ครับ
เพื่อผมจะวางพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็เก็บของนิดหน่อย
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เป็นตัวจัมไฟ
ตัวจ้ำไฟpower
สมมติ
plug อยู่ตรงนี้
ใช่ครับก็คือสมมุติเวลาเราไปตามอุทยานที่เขามีไฟให้ใช้นะครับเราก็จิ้มเข้าเลยแล้วก็จะเป็นปลั๊กสามตาอยู่ข้างใน
ครับ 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 อือฮึ อ๋อมันก็กระจายได้ทั่วเลยคราวนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับทั้งคันก็ยันพัดลมยัน
เออ อ๋อ
ตัวลำโพงได้หมด
อือฮึ ไฟนี่เราต่อเองใช่ไหมต้น
ต่อเองต่อเองครับพี่
โอ้เยี่ยมมากฝีมือฝีมือ
ได้ครับลองผิดลองถูกลองค่อยๆลอง
เออลองผิดลองถูกโดนช็อตไปหลายรอบมั้งเนี่ย
<laughs> ครับพี่
อ่ะ
ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นเก็บของครับจิปาถะเล็กๆน้อยๆก็
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูที่เก็บของ
ได้
เรามาดูงานไม้กันก่อนดีกว่าไหม
ได้
นะฮะการเก็บมุมนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ ให้กันดูกันชิดๆเลย การเข้ามุมของไม้นะฮะคุณผู้ชมครับ ฝีมือมากต้น การเข้าไม้ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าทำครั้งแรก
ครับพี่ <laughs>
นะฮะ
ลองลองครับพี่ใช่
งานละเอียดมากครับ อือฮึ
ก็จะมีมุมส่วนมากก็จะเก็บมุมเยอะๆ
เออ เออเก็บมุมอะเก็บมุมละเอียดมากนะฮะการเฉือนการอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้จะให้ดูอะไรนะ
นี่ก็ตัวเก็บของอะครับพี่
ที่เก็บของ
ใช่
นะครับ
ครับ
ข้างล่างเป็นที่เก็บของ
ครับ
อือฮึ
ก็ยัง service ก็ยัง service ได้นะครับสมมุติว่าเกิดรถมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ยกของออกมา
อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึ
ตัวเรายังพอเข้าไปได้ไป service ได้อยู่
อืมอืม
นะครับ เพราะว่าตัวตาหวานแบตมันจะอยู่ตรงช่วงนู้น นะครับ
เออใช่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 
ใช่ กับตัวเครื่องเลยแล้วมันก็ต้องเปิดตรงนี้อยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ครับก็ยังคง service ได้
อ๋อ สามารถทำเก็บอะไรได้ตรงนี้อะไรได้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ อ่ะมาดูตรงนี้แล้วนะฮะมาถึงตรงทีวีแล้วเนี่ยไอ้คุณผู้ชมฮะเราจะเห็นที่เล่นเกมนะฮะอันนี้เขาเรียกอะไรจอยสติ๊กไหม
ใช่ครับมันจะมากับตัว Play 4ครับอันนี้คือตัวเครื่อง
อ๋อ
Play 4
อ๋อ PS4
ใช่ครับ
โชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ เดี๋ยวพี่ ครับพี่มันก็เลยได้ทั้งต่อที่เป็นกล่องทีวี
อืม
box นะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อ
อืม
PlayStation ต่อเกมก็ต่อได้มันก็เลย
อือฮึ อือฮึ
อาจจะไม่ได้แบบเหมือนสมาร์ททีวีเท่าไหร่แต่ก็สามารถใช้ตัวช่วยมันให้เล่นได้ครับพี่
ครับ อื ม
ครับ ส่วนไฟก็ใช้ไฟจากที่เราจำอะครับพี่
ครับ
ก็ใช้เป็นไฟ220โวลต์
อ๋อ
ครับ
ก็สามารถเล่นได้เลย
ใช่ก็เล่นได้เลย
อ๋อนี่เลือกสีเสื้อใช่ไหม
ใช่เลือกทีมสโมสรที่อยากเล่นอะไรเงี้ยครับ
เลือก อ่าเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์
ใช่แมนซีครับพี่ใช่แมนซีครับ
อ๋อ แมนซิตี้นะฮะคุณผู้ชมครับอดีต
ใช่ครับ
แชมป์พรีเมียร์ลีก
<laughs> ใช่
เห็นไหมฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นห้องน้ำครับ
ครับผม
เอาไว้
อ๋อนี่ข้างในเป็นห้องน้ำใช่ไหม โถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่
คือใช่เป็นสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ครับเอาไว้ถ่ายเบา
อือฮึ อ๋อ
ครับสำหรับผู้หญิงเนาะ
อือฮึอือฮึ
ก็ปลอดภัยในห้องในรถเลย
ของเราทำนี่มันแตกต่างจากคนอื่นยังไงฮะ
ของผมคือด้วยตัวฝาเปิดครับ
ฝาเปิด อือฮึ
เพราะว่าตัวหลังคาครับกับตัวโครงรถมันจะโค้งเข้าหากัน
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
พอถ้าสมมติว่ายกเป็นแผ่นเดียวครับมันจะติดพวกช่วงกระจก
อ๋อไว้ติดช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยหั่นเป็น3ชิ้น
อือฮึ
เวลายกมันก็เลยจะต้องมีมุมที่หลบอะครับ
อือฮึ
หลบพวกจุดต่างๆ
อือฮึ
ก็อย่างนี้ครับผมก็ยกมา
อ่าฮะอ่า
ครับ เพื่อจะพับขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
ครับ จากนั้นเวลาเราจะเข้าใช้งานก็เปิดฝานี้อันหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ก็ยกขึ้นเพื่อจะเอาตัวเข้าไปนั่งครับ
อ๋อ อือฮึ
ก็จะนั่งได้
อืมอ๋อ
ครับ
เออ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 
ก็จะประมาณนี้
ได้อยู่เนาะได้อยู่
ใช่
อือฮึ
ประมาณก็ปิดให้เรียบร้อยได้อยู่ครับ
อืม โอเคเลย
เวลาเก็บก็เป็นที่วางของได้ปกติครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อือฮึ อือฮึ ก็พันขึ้น
ครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังอีกดีกว่าก็คือจะเป็นช่องเก็บของ
โอเคเลยครับ ครับ
ใต้เตียงนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเตียงตอนนี้แล้วก็คือเข้าได้จากทางด้านหลังอย่างเดียว
ใช่ครับก็เป็น
นะฮะ แต่ในอนาคตนี่บอกว่าจะทำให้เป็นด้านหน้า
จะเจาะช่องหน้าเพิ่มอีกครับ
ด้านหน้า
จะได้สะดวกขึ้นเพราะว่า เวลาเราเก็บของครับพี่ถ้าสมมติว่าเราดันของไปข้างใน
ครับ อือฮึ
เยอะๆ
ครับ
ตรงนู้นมันจะหยิบลำบากก็เลยจะทำช่องตรงนู้นเพิ่มอีกช่องหนึ่ง
อืมใช่ อ๋อ
ครับเพื่อให้ง่าย
เพราะว่าตอนนี้ออกเฉพาะหลังอย่างเดียวเข้าออกเฉพาะหลังอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ อือฮึ
ก็เลยว่าจะเจาะแบบเนี้ยไปไว้ข้างหน้ากัน
โอ้ย เก็บของได้เยอะมากเลยอะเนี่ย
ใช่ครับ
นะเก็บของได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็ขาเสาเป็นไม้นะฮะ
ครับ
ทำเป็นไม้นะครับขึ้นมารับอืม
ครับเป็นไม้หน้าสี่ครับเนี่ย 4 นิ้ว
เยี่ยมมากอือฮึอือฮึ
ครับ คานก็เป็น ไม้คานแข็ง
อือฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ต่อไฟมาสมมุติว่า เวลาเรานอนนะครับพี่
ครับ
คือด้วยเราหันหัวมาทางนี้เนาะ
ครับ
เวลาจะชาร์จแบตโทรศัพท์เราก็จิ้มนี่ได้เลย
อืม
นะครับก็สะดวก
อ๋อนี่ไอตัวนี้เป็น5 โวลต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าไว้ชาร์จอิเล็กทรอนิกส์นิดๆหน่อยๆในช่อง
อือฮึ อือฮึ
USB ก็ใช้ได้
แล้วตอนนี้เราทำมุ้งหรือยังฮะทำมุ้งกันยุงหรือยังครับ
อ๋อผมเป็นมุ้งครอบบานหน้าครับ
อ๋อ
เป็นมุ้งหน้าต่าง
ทางหลังนี้ไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
ข้างหลังจะปิดครับปิดใช่
ปิดใช่ไหม อืม
คือในห้องนี้จะปิดหมดเลย
อ่าฮะแล้วด้านข้างอะครับด้านข้างตรงอ๋อบ้านนี้ใช่ไหม
บานนี้ก็จะปิดครับปิดเหมือนกันแล้วก็จะเป็นมุ้งไนล่อนเปิดแค่กระจก
อ๋อ อืมอืม
เพื่อให้ระบายอากาศ
อ๋อ
ครับหลักๆก็จะเปิดหน้าต่างสองบานตรงนี้
มันจะไม่ร้อนไปเหรอฮะถ้าเกิดหน้าร้อนถ้าเกิดสมมติ
ถ้าหน้าร้อน
ถ้าเกิดวันไหนไปที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้แอร์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะติดมุ้งด้านข้างไม่ด้านข้างก็ด้านหลัง
เออ ครับ
ที่เขาทำกันนะฮะ
ได้ได้โอเคอันนี้เดี๋ยวก็จะลองออกแบบเพิ่มอีกทีหนึ่งพี่
เออ เออเป็นมุ้งซิปรูดชิบอือฮึ
ได้เออดีเหมือนกันพี่ อืมครับ น่าจะช่วยได้อย่างที่
อือฮึ
พี่อีทบอก
ใช่ครับ
อืมครับ
เผื่อจะนอนเปิดประตู น้องต้นครับแล้วหลังคาเนี่ยฮะเราตอนนี้เราเอาแผงแอร์ออกไปเลยใช่ไหมเราทำยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ คือมันจะตอนแรกจะเป็นตู้แอร์ใช่ไหมครับพี่ก็คือผมเอาชุดแอร์ที่เป็นราวแอร์ครับ
อ่าฮะ ครับ
ออกทั้งเส้นเลย
อ๋อ
ใช่
ทั้งราวทั้งเส้นหมดเลยทั้งสองเส้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็เอาตู้แอร์ออกด้วย
ถูกครับพี่
นะฮะแล้วเราปุข้างในนี่เราปุด้วยอะไรกันความร้อนอะไรไหม
อ่าเป็นตัวฉนวนกันความร้อนครับ
ฉนวนกันความร้อนก่อน
ใช่แล้วก็ใช้แผ่น dam ที่เป็น dam เครื่องเสียงอะครับอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง
แผ่นแดม
ใช่จะเป็นเหมือนยางๆหน่อยๆพี่เป็นกาวเป็นกาวๆยางๆครับ
แดมเครื่องเสียง อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ อืมเพื่อกันความร้อนใช่ไหมประโยชน์ของมันก็คือกันความร้อน
ใช่ กันความร้อนแล้วก็กันเรื่องเวลาฝนตกครับพี่
อ๋อ
มันจะทำให้แบบเสียงหลังคามันไม่ลั่น
อืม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 
ทำไมงั้นมันก็จะดังปังปังปังใช่
ปั๊บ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 ใช่ไหมนอนลำบากเลยอืม
ก็กันความ
อืม
รำคาญตอนกลางคืนเวลาน้ำค้างด้วยครับเวลาน้ำค้างหยด
อ๋อ อืมอืมอืมโอ้โหไอเดียดีมากอะนะฮะกันความร้อนด้วยแดมใช่ไหมแดมเครื่องเสียงเลยโอ้
ก็ช่วยได้ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
ครับครับแล้วก็มีข้างบนเลยครับข้างบนหลังคาด้านนอก
ครับ อ่าฮะ
ก็ตีเป็นโครงแหลกอะครับก็คือเพื่อจะไว้เก็บของแล้วก็สมมุติว่าเวลาผมไปเกิดแม่ยายไปด้วยครับก็จะมีแม่ยายลูกผมแฟน
อ๋อเอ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 อ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ส่วนตัวผมก็จะหนีขึ้นไปนอนเต็นท์บนหลังคาเอา
อ๋อไปกางเต็นท์ข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่เต็นท์ก็เต็นท์ง่ายๆครับเป็นเต็นท์คนเดียวสองคนก็คือกางจากข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นไป
อ่า เออแต่พื้นที่มันใหญ่นะข้างบนน่ะ
ใช่ครับ
ใหญ่มากๆเลยอ่ะสามารถที่จะนอนสบายๆได้เลยคนเดียว
ใช่ ใช่ครับได้อยู่เก็บของได้
อืม อือฮึ
ในอนาคตก็กะว่าจะวางโซลาร์เซลล์พี่เพื่อจะได้
เออเออเออ
ชาร์จในตัวเพราะว่าระบบไฟตอนนี้ผมจะใช้เป็นของแคมปิ้งอะนะก็เป็นกระเป๋า
ครับ ครับ
ตัว power box
อ๋อเออเออตัวนี้กี่แอมป์ฮะ
ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนครับ
อืม
เนี่ยครับเป็น power box ที่บอกอะครับ
อือฮะ ครับผม
มันก็จะสามารถใช้งานได้
อือฮึ
คือเราสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ
อือฮึ
ตัวแบตก็จะอยู่ด้านใน
อ๋อ
ครับ ทุกอย่างก็เอามาจากที่เราเคยแคมปิ้งธรรมดามาใส่รถตู้
เออเออเอออ่าฮะ
นี่ครับก็จะมีตัว
อ๋อ อ๋อนี่ประมาณ60แอมป์ประมาณนี้
ใช่
ถ้า ถ้าจะดูจากขนาดนะอือฮึ
ครับ ก็จะมีตัวแปลงเป็นไฟบ้าน
อืม เอออิน
ด้วยในตัว
อินเวอร์เตอร์
ครับ
อือฮึอืมอืม เยี่ยมมากนะฮะ
ครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต
ครับครับครับ
ครับ
ก็โอเคก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็ชาร์จก็ง่ายก็เดี๋ยวอย่างที่บอกครับว่าในอนาคตก็วางตัวโซลาร์เซลล์เพื่อจะชาร์จเข้ากล่อง
ครับ อืมใช่ใช่อันนี้ใช้แผงร้อยก็ได้ถ้าเกิดลูกแค่นี้นะแผงร้อยแผงเดียวก็โอเคเหลือเฟือละ
ครับ พอถึงเวลาก็ใช้งาน ใช่ ครับเนี่ยตัว rack ก็ที่บอกครับก็คือจะมี
ครับ
rack
อือฮึ
ก็คือเอาเต็มพื้นที่หลังคาเลยครับพี่ตั้งแต่หัวจนถึงท้าย
อืม อือฮึ
เพราะว่าด้านหลังจะไว้วางเต็นท์นอนหนึ่งคนนะครับส่วนด้านหน้าก็จะไว้วางของเก็บสัมภาระได้
ครับ อือฮึ หู rack เขาใหญ่มากอะพี่ยอมรับเลยว่า rack มันเต็มหลังคาเลย
ครับ
อย่างนี้นี่ ถ้าเกิดเอาอะไรไปวางเต็มนี่นะรถนี่จะไม่ร้อนเลยข้างใต้นี่จะไม่ร้อนเลย
ใช่
คือเครื่องบนนี่ safe ไว้หมดเลย
ใช่มันก็เหมือนช่วยกันความร้อนอีกส่วนหนึ่งนะพี่เนอะ
อืม ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
โอ้มันเยี่ยมมากๆใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเต็มพื้นที่อ่ะ
ครับ
เยี่ยมมากนะฮะ ไอตัวนี้ rack ตัวนี้ทำมาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนั้นทำมา12,000ครับพี่เป็นสั่งตัดใช่เป็นสั่งตัดครับ
12,000ใช่ไหมอืม
แถวแถวนนทบุรี
อ๋อถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ rack ได้อะไรพวกนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เนาะ
ได้ได้ครับพี่ยินดีครับ
เออโอเค อ่ะ
ก็มี
เอาเอานิ่งนี่เป็นเอานิ่งของใครครับเนี่ย
อ่าผมจำชื่อร้านไม่ได้
ของพี่ออฟใช่ไหมออฟลาดกระบังใช่ไหมเออออฟลาดกระบัง
อ่าใช่ออฟของออฟครับ ครับ
นะฮะ
ได้มาราคาไม่แพงมากครับก็ใช้งานได้ดีครับคือมันกลางสุด
เออเออเออ ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะฮะคนนิยมใช้กันมากนะครับตัวนี้อือฮึ
ใช่
ก็นิยมใช้ตัวนี้มากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ยิ่งยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ ก็ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับไม่หนักมาก
ไม่หนักมากครับไม่หนักมากไม่หนักมากไม่รถไม่แบกภาระเยอะครับไม่ต้อง
ครับถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยคิงเนี่ยถือว่าเป็นยี่ห้อที่ เบาเบามากแล้วก็ความคงทนก็โอเคนะ
ใช่ราคาไม่แพงด้วย
ถือว่าได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะอือฮึ
ก็ได้ตอบโจทย์ครับก็ใช้งานได้หลายทริปแล้วครับ
อืม
เจอฝนหนักๆก็เอาอยู่ได้อยู่
เอาอยู่เอาอยู่
ครับ
นะฮะถ้าเกิดเวลาหน้าฝนก็ ลดเสาลงเสาหนึ่งก็
ใช่ drop ลงหน่อยให้เตี้ยลงนิดนึง
ใช่ครับ
เพื่อให้ลมไม่ตีก็ได้อยู่ครับ ครับแล้วก็มีตัวไฟเพดานนะครับ
ครับ
ก็เป็นไฟ LED
อือ
เป็นไฟ 12 โวลต์
เป็น warm light นะเนี่ย
ใช่เป็นไฟ 12 โวลต์ครับก็
อือ เราเดินรอบคันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เออเออพี่สังเกตดูนี่มันเป็น ตัวโอเลยนะเนี่ยมันรอบคันเลยนะฮะ
ใช่ก็เดินให้เต็มเลยครับพี่เพราะเผื่อกลางคืนเราเกิดหยิบของจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดไฟรถเองนะครับก็ใช้ warm light เส้นนี้แหละครับทั้งเส้นเลย
เออ เออเออ เออ รอบคันเลย
ใช่ก็สะดวกดี
อือฮึ
เวลาถ่ายรูปแฟนเป็นคนชอบเซลฟี่อยู่แล้วพี่
เออเออเออ
ก็ถ่ายรูปสวยด้วยสี warm light ก็อย่างที่รู้กัน
เออใช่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 
ครับ
ผ้าม่านนี่เราเป็นคนเลือกเองหรือเปล่าฮะ
ผ้าม่านให้แฟนช่วยครับแฟ
อ๋อ
นได้มาจากที่น่านครับ
อ๋อ
เป็นทอมือได้มาจากน่าน
แล้วมาเย็บเองเหรอฮะ
ใช่ครับคือได้ตัวผ้ามาแต่ตัวฉลุเขาฉลุมาให้เราก็มาเย็บ
อ๋อ โอ้ฝีมือ
เอาจัดขนาดให้มันพอดี
ฝีมือมากฝีมือมากสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับม่านนี่มันคลาสสิกจริงๆถอดซักได้ด้วย
ครับ ใช่ถอดซักได้ครับ
โอ้สบายมากเลยนะฮะ
คือเหมือนก่อนหน้าครับผมเป็นพวกขี่เวสป้ามาก่อนนะพี่เนาะ
ครับผม อ๋อเป็น
ใช่
ทีมในกลุ่มของเวสป้ามาก่อน
ใช่ใช่ครับก็เป็นของนิวเวสป้าส่วนใหญ่ครับ
ครับ
คือก่อนหน้าก็ยังไม่มีลูกนะพี่เนาะก็ขี่มอไซค์เที่ยวออกทริปไปเรื่อย
อ่า ครับ ครับ
แต่พอมีแล้วก็อ่ะไหนๆมีรถตู้ช่องมันว่างก็เอามาแปะ
อืม อ่าฮะ
เก็บสะสมไว้เป็นเหมือนที่ระลึกด้วยแหละพี่
อ๋อ เออ เออเออเออ
ว่าไปงานไหนมา
เยอะมากๆเลย
<laughs> ครับ
เฮ้ยมีพรฮับด้วยนะอ๋อไม่ใช่ฮะเจริญพร
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เจริญพร
<laughs> ครับ
เราเห็นนึกว่าแต่พรฮับ
ครับก็
อือฮึ
เนี่ยครับก็เป็นกลุ่มๆของเพื่อนๆเวสป้าส่วนใหญ่
ครับครับใครที่เห็นแล้วนะฮะว่ากลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มของตัวเองที่อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยก็ นะฮะกันนิดนึงละเนาะ
ได้แสดงตัวได้
แคม แคมปิ้งอะไรนะแคมปิ้ง
ฟันน้ำนมใช่อันนี้ก็
ฟันน้ำนมโอ้มีแคมปิ้งฟันน้ำนม
มีสายของแคมปิ้งก็มี
อือฮึ
ครับ
มี On Tour Thailand นะฮะล้มไม่เลิก
อันนี้ก็มาพวก surf แล้วครับมาหลังๆมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตซะส่วนใหญ่
อ๋อมีเซิร์ฟสเก็ตด้วย
ก็ได้อันนี้ของพี่โจยี่บอยมา
อีเกโตสี่
ใช
อันไห่นสติกเกอร์อันไหนฮะที่เรารู้สึกเราภูมิใจเกี่ยวกับสติกเกอร์หรือว่าในกลุ่มนั้นมากที่เราไปแล้วรู้สึก happy
อันนี้ครับผมชอบนี้นะ
อันไหนครับ
อันนี้เป็นขี่ช้าครับลูกกูยังเล็กคอยเตือนสติตลอดนะผมว่า
อ๋อ เออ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 
คือจะไปไหนจะออกทริป
ขี่ช้าครับลูกกูยังเล็กอืม
ใช่คือ ทำให้เราแบบไม่ซิ่งตามเขาด้วยนะพี่นะ
อือฮึเออเออ
ก็ค่อยๆไป
เออ
เตือนสติได้นี่ผมว่า
เออใช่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 
ช่วยได้ช่วยได้ครับ
ชนบทกลางแคมป์นะฮะก็มีด้วยนะครับอือฮึ
ใช่ ใช่ครับ หลังๆก็จะเป็นพวกสายแคมปิ้งก็คือมันจะรวมไปเรื่อยครับมันจะไม่ได้แค่เป็นแค่เวสป้าอย่างเดียวแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ครับ
คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นสติกเกอร์ที่เยอะที่สุดก็ว่าได้ เหลือที่หรือเปล่า
ใช่ตอนแรกกะจะทำเป็นของตัวเองครับก็คือกลุ่มผมก็จะเป็นเวสป้าสายคลอง
อ่า
งั้นก็กะจะเว้นไว้เพื่อทำของเขาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอานะฮะคุณผู้ชมครับท่านใดที่มีสติกเกอร์นะฮะ
แปะได้แปะได้
เจอรถคันนี้นะครับ มาได้เลยนะฮะเหลือที่อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเหลืออยู่ตรงนี้นะฮะหน่อยนึงนะครับนอกนั้นเต็มแล้วนะครับ มีเยอะมากๆนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ เนออะไรนะ
เหนือสุพรรณ
เนอสุพรรณนะฮะเนอสุพรรณ
ใช่อันนี้ก็เป็นสกูตเตอร์ฝั่งสุพรรณสุพรรณบุรีบ้านเรา
อ๋อ เราก็เล่นสติ๊กสกูตเตอร์ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเขาก็ขี่เวสป้าเหมือนกันก็จะมีหลายที่ครับพี่
อ๋อ อืมอืมอืม
อันนี้ก็สุพรรณบุรีอันนี้ก็ปราจีน
อืม
มันมีหลายทั่วประเทศอะครับพี่อันนี้ก็อยุธยา
อืม
ครับ
เดี๋ยวผมเห็นอันนี้ฮะ คิงฮะ
ครับ
คืออะไรครับเนี่ยที่เอารูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 มาขึ้น
อันนี้ตอนนั้นผมไปช่วยเหมือนจิตอาสา
อ๋อ
ตอนที่ท่าน สวรรคตอะครับก็ไปจิตอาสาเพื่อขับส่งคนที่จะเข้าไป
อืมอืมอืม อ๋อ
ไหว้ข้างในอะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เป็นทำสติกเกอร์มาผมก็
อืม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  อ๋ออืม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 ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ
บนสุดเลย ครับ ครับ
อือฮึ เอาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ชมความงามนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะหลายๆคนเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์อยู่ในใจเลยนะครับว่า อยากจะได้แบบนี้อยากจะได้สไตล์แบบนี้บ้างนะครับน้องต้นครับเราคิดว่าในรถของเราเนี่ยเราจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
คือตอนที่อยากได้นะครับก็เป็นตัวเคาน์เตอร์ยื่นออกมาประกอบอาหารตรงนี้แหละครับพี่
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็คือยื่นออกมาเพราะว่าบางทีแฟนจะทำอาหารอะไรเงี้ย
ครับ อ่านั่งทำใช่
มันจะต้องเดินนั่งทำหรือว่าต้องมายืนทำ
ใช่ ใช่
ก็อยากจะทำเก้าอี้ออกมาให้เขา
อ่า เออเบ็ดเสร็จในรถเลยนะฮะ
สบายสบาย ใช่แล้วก็ทำฉากกั้นครับ
อ่าฉากกั้น
ไอตัวที่เป็นมู่ลี่ลงมาเพื่อกันเวลาเรานอนนะครับถ้ามองจากข้างหน้าไปมันจะได้บัง
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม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 
ตัว ที่เรานอนด้วย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเวลาขับรถแอร์ก็จะได้ไม่ต้องไปทางหลังด้วยเออ
ถูกต้องใช่ครับพี่
เวลาขับรถก็ปิดลงมาเลย
มันก็จะกันให้แอร์อยู่เฉพาะข้างหน้าทำงานไม่หนักด้วย
เออใช่แอร์ก็อยู่เฉพาะข้างหน้าเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงส่วนไหนอีกไหมครับ
ก็มีช่องเก็บของด้านหน้าครับที่อยากจะเจาะเพิ่ม
อือฮึ อือฮึ
เพราะเวลาเราดันของอย่างที่เห็นนะครับ
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะต้องก้มเข้าไปอยู่ค่อนข้างลึก
อ่าอ่าสามอย่างนะที่จะต้องเพิ่มและอะไรอีกฮะ
ใช่ หลักๆหลักๆเท่านี้ก่อนพี่
ที่คิดได้
กับอีกอย่างหนึ่งก็อยากได้ยางเลยพี่ก็เป็นยางตัว AT อะครับก็คือให้มันลุยกว่านี้หน่อย
อืมอืม อ๋อยางใหญ่เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
พี่ว่าอันนั้นนี่ ไปลายๆแล้วมั้งฮะเพราะว่ายางยังใหม่ๆอยู่เลยยังเสียดายอยู่เลย
ใช่ <laughs> ใช่ครับอันนั้นก็ว่าเป็นในอนาคต
ใช้ไปก่อน อืม
ครับผม
นะฮะ
หลักๆเท่านี้
ก็หลายจุดนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ยิ่งถ้าเกิดเรามีความสามารถในเรื่องการ decorate หรือว่าไอเดียดีๆนะฮะก็จะปรากฏ บรรเจิดขึ้นนะครับมีหลายๆคนแน่นอนนะฮะน้องต้นที่ดูของน้องต้นแล้วเนี่ย ชอบนะฮะอยากจะได้แบบเนี้ยอยากจะทำแบบเนี้ย รับทำไหมครับ
ถ้าตอนนี้น่าจะยังเข้ามาคุยกันได้ใช่เพราะ
มีเวลาหรือเปล่า มีเวลาหรือเปล่า
ผมทำงานประจำอยู่ด้วยครับพี่ใช่ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกยังเล็กด้วย
อ๋อมีงานประจำอยู่นะฮะ เออใช่ใช่
ครับก็อาจจะกวนบ้าง
เอาเป็นว่าให้ข้อมูลสำหรับเขาก็แล้วกันถ้าเกิดเขาอยากจะได้ข้อมูลหรือว่าอยากจะโทรสอบถามนะฮะวิธีแนวคิดแนวทำอะไรเงี้ยให้เขาโทรมาที่ไหนครับ
ได้ได้ครับ ได้ครับยินดีครับก็เป็นเบอร์094ครับ 975 1717ครับหรือ
094 อือฮึ 1717
Facebook ก็ได้ครับ
ครับ
ต้นนะครับแล้วก็สุรพงศ์
อืม
TONSURAPONG
อันนั้นคือเฟซใช่ไหม
ใช่เป็น Facebook ก็
ID
inbox เข้ามาก็ได้
ID ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น ID อะไรนะต้น
ID ก็ต้นนะครับแบบต้น TONNAKABB ครับ
อ๋อต้นนะครับอือฮึอืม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 
ใช่ใช่ครับก็ตรงตัวเลยครับ
โอเคต้นนะครับก็สามารถที่จะ add เข้ามาเลยฮะมีไลน์ไหม
ได้อันนั้นคือเป็นตัวไลน์ได้เลย ครับ
อ๋อได้ทั้งไลน์ทั้งเฟซอันเดียวกันเลยโอ้เยี่ยมมากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ ก็พูดคุยกันได้
อือฮึ ก็ สามารถที่จะเข้ามานะฮะโทรเข้ามาสอบถามนะฮะหรือว่า ขอข้อมูลนะครับจากน้องต้นได้เลยนะครับว่าแนวความคิดหรือว่าแนวทำนะฮะทำแบบไหนอะไรเริ่มจากตรงไหน เราจะซื้อไม้ที่ไหนอะไรยังไงต่อไปก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเนาะ
ได้ครับ
เอาล่ะนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะเอาเป็นว่าเพียงหอมปากหอมคอนะครับถ้าไปเจอน้องต้นกำลังแคมป์อยู่ที่ไหนสามารถเข้ามาทักสอบถามได้เลยนะ
ได้ ยินดีครับยินดีครับ
ฮะเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยความจริงใจคลิปนี้ก็คงต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ดูนะฮะว่าทางช่องอ๋อมซ่าเนี่ยจะไปที่ไหนกันต่อนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องต้น โอเค